ครับ พี่น้องครับ เมื่อนี้ก็เป็นไปตามที่บอสโจนะครับเพิ่นได้บอกไว้ว่า สิไปล่ำถวายอยู่ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ซึ่งมันก็มีปรากฏการณ์นะครับ ที่แปลกๆอยู่หลายอย่างนะครับ หลังจากนะครับที่ไปฮอดนะครับบ่ว่าสิเป็นช่วงหนึ่งนะครับ มีลมแรงพัดมานะครับอยู่ศาลแม่ฮันนี่ อยากให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวสิเอา วิดีโอนะครับมาประกอบนะครับว่าช่วงมันลมแรงนะ มันแรงนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ช่วงที่จับปิงปองนะครับ ก็จังที่ แฟนคลับได้เห็นไลฟ์สดกันไป ก่อนหน้านี้นะครับของอยู่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองนะครับของบอสโจ ซึ่งแฟนคลับนะครับ ให้ว่าหมื่นกว่าคนนะครับ ซึ่งมันหลายจน มองรถจอดกับบ่มีหรอกครับ แม้แต่สิเข้าไปเบิ้งนะครับขณะจับลูกปิงปองยังเข้าไปบ่ได้ครับ ซึ่งแฟนคลับมันหนาแน่นเหลือเกิน บ่ว่าสิเป็น ขึ้นบนรถแห่เข้าไปใกล้ก็บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยให้ว่าซะเถาะ ไปยืนอยู่ถังน้ำแข็งขึ้นเบิ้งเอา สัวสิได้วิดีโอมา เนาะครับซึ่งวิดีโอมันก็ เปิดเสียงบ่ได้เนาะครับเพราะว่าเพลงบางอย่างอะสิมีลิขสิทธิ์นะครับก็ ขออนุญาตไว้นะครับ ซึ่งนี่แหละครับ อย่างที่ได้เห็นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันก็สิมี แม่หนึ่งนะครับที่เพิ่นเป็นอยู่หั่นล่ะครับแม่เฒ่าแม่แก่ เพิ่นอยู่ศาลนั้น เพิ่นนะครับ ได้กำธูปนะครับ ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับสิมา ฮู้บ่ครับเพิ่นกำได้จักดอก เพิ่นกำได้25ดอกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ มันก็เป็นการเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ใดมีโชคบ่มีโชคถือว่าตัวเก่าตัวใหม่ก็คัดเลือกเอานะครับ แล้วก็ ผลการจับลูกปิงปองนะครับ ซึ่ง คนแรกที่จับนะครับแม่ฮันนี่นะครับที่เป็นร่างเพิ่นก็มาให้บอกว่าให้ผู้ชายเป็นผู้จับนะครับ คนแรกที่จับนะครับก็คือ ปูสนชัยนะครับ ซึ่งกระจับออกมานะครับได้หมายเลข6แล้วก็ลูกที่2นะครับก็เป็นบอสโจ เพิ่นจับนะครับก็ได้หมายเลข2นะครับ และสุดท้ายนะครับ ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิบ่ให้จับดอกครับสุดท้ายน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้จับนะครับ จับได้หมายเลข5แฟนคลับนะครับ หลังจากนะครับที่จับได้เรียบร้อยแล้ว แผงลอตเตอรี่อยู่หันเกลี้ยงภายในพริบตานะครับ แฟนคลับก็ต่างซื้อนะครับบ่ว่าสิมี6มี2มี5กลับไปกลับมานะครับ บ่เหลือครับ แฟนเพลงแฟนคลับสุผู้สุคน ก็ลองเบิ่งนะครับลองเสี่ยงโชคกับผู้ใดมีโชคหาผู้ใดตีไปทางใด หาผู้ใดหมานเนาะครับพอสิได้ไปจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับถ้าหาถือก็สิไปจ้างคือกันล่ะครับ มันก็ถือว่า นี่ล่ะครับความหวังเนาะครับของคนรากหญ้าคือว่าล่ะครับ ถ้าจับถูกนะครับมันก็ดี แต่ว่าถ้าบ่ถูกก็อย่าเสียใจนะครับเพราะว่าอันนี้มันคือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เพิ่นก็บอกไว้แล้วนะครับเที่ยแรกก็ บ่คิดว่า น้องอุ๋งอิ๋งสิจับหรอกครับ แต่ว่าแฟนคลับก็คงสิตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเพราะว่าไปเป็นหมื่นพุ่นจักสิคักบ่คักดอกครับ จนบ่มีหม่องยืน เข้าไปหม่องไหน ตาขนาดออกมานะครับกว่าสิออกมาได้ก็รถติดนะครับ ซึ่งคนก็ไปรอนะครับบ่ว่าสิเป็นไปเบิ่ง รถแห่นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ร้องเพลงนะครับหอบฝันมาหลังฮ้าน นี่คือเพลงซิงเกิลแรกเรากลับมืออื่นอย่าลืมนะครับติดตามซิงเกิลที่2เลือกเขาสาอายนะครับ เวลา 9 โมงเช้านะครับ แฟนคลับก็ซอยกัน กดแชร์กันนะครับหลายๆครับซอยกันถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับแฟนคลับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าน้องอุ๋งอิ๋งเอง ให้วงการนะครับหมอลำเฮาอยู่ยงยาวนานไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งรอเบิ่งนะครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าเพลงนี้ดังขึ้นมาอีกรอบนะครับ หรือว่า เหตุให้ปรากฏการณ์ อุ๋งอิ๋งแลนด์สไลด์อีกรอบหนึ่งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งได้แน่นอนนะครับ iPad ซึ่งบอสโจเพิ่นก็ได้บอกไว้แล้วครับถ้า2 ล้านวิวก็คือสิ จัด iPad ให้น้องเลยนะครับแฟนคลับเฮาก็ซอยกันนะครับสุผู้สุคนคนละข้างหนึงเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้นาทีเองเพลงหนึ่ง ก็เบิ่งน้อง นางเอกมิวสิกนะครับกับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรคู่กันเบิ่งครับว่าแสดงบทบาทเพลงไหนจาก หญิงชาวบ้านนะครับ พุ่นล่ะครับใส่เกิบคีบเคลียร์ฝุ่นอยู่หั่นล่ะครับ อยู่ทงหน้าโอ้มิวสิกก็เฮ็ดได้ดูดีนะครับจากที่เบิ่งไตเติ้ลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งฉบับเต็มนะครับพรุ่งนี้9 นาฬิกา บ่ต้องไปใช้นะครับโทรศัพท์ถือไว้เลยครับ มีโอกาสก็เปิดเบิ่งนะครับแชร์ให้พี่ให้น้อง ซอยกันครับ แต่อย่าลืมนะครับเสี่ยงโชคครั้งนี้ ก็ลองเบิ่งนะครับแต่ว่าอย่าสไปเน้นหนักคักหลายก็เอาพ่อไปพ่อมาพ่อฟังนะครับ อย่าสไปเกิดความโลภครับความโลภมันบ่ดีนะครับมันบังตา เพราะว่าเฮาไปหวังหลายถ้ามันผิดหวัง มันก็บ่ดีนะครับเฮ็ดให้จิตใจเฮาเศร้าหมองก็อาจสิไปคิดบ่ดีอย่างอื่นได้นะครับซึ่งสิ่งนี้มันก็บ่แม่นว่าสิ่งที่การันตีว่าสิต้องถูก ตามที่น้องจับเสมอไปนะครับเฮาต้องคิดเพื่อแต่ว่าถูกบ่ถูกเฮาก็เป็นแฟนคลับน้องคือเก่านะครับ เฮาบ่ได้ ติดตามน้องที่ว่าจับลูกปิงปองนะครับเฮาติดตามอยู่ที่ผลงานการแสดงหรือว่าการร้องเพลงของน้องนะครับ บทบาทบนเวที แต่ละบทบาทคนมันก็ได้ ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ คือว่าล่ะครับคนมาสมัครสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายนะครับซึ่งเด็กน้อย 15-16 ปีก็มาหอบฝันมาครับมาเพื่อสิก้าวขึ้นสู่วงการหมอลำอย่างเต็มตัวนะครับบ่ว่าสิหยังนะครับงานการนั่นนะจังซี่ล่ะครับมันก็เป็นอาชีพหนึ่งเนาะครับหมอลำก็คือกันบ่ว่าอาชีพหนังก็คือกันนะครับ ผู้ใดนะครับมีลูกมีหลานที่ร้องเพลงเก่งนะครับลำเก่งก็ลองเอาไปสมัครเบิ่งนะครับหรือว่า ออดิชั่น ครับใส่แผ่นหรือว่าหยังส่งไปเพิ่นฟังก่อนนะครับเดี๋ยวจังไดเพิ่นก็คงสิติดต่อมาดอกครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นช่วงนี้ ช่วงวงการบูมของหมอลำนะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ก่อนหน้านั้นก็ได้ถึง 700,000 นะครับจากรางวัลน้ำใจแฟนคลับพี่ๆน้องๆแม่ๆสุผู้สุคนนะครับที่ซอยสนับสนุน นะครับ บอโจเพิ่นก็ สนับสนุนนะครับน้องๆสุคนนะครับอย่างเต็มที่เพิ่นก็ว่าผู้ใดสิไปอยู่เพิ่นก็ต้อง ผลักดันให้น้องนะครับให้ประสบความสำเร็จแต่หยังบ่หยังก็อยู่ที่ตัวบุคคลนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เพิ่น สนับสนุนน้องๆหนูๆบ่ว่าสิเป็นเรียนอยู่นะครับหรือว่าเรียนกศน.ก็ตามนะครับก็นี่ครับผู้บริหารยอดเยี่ยมนะครับของหมอลำจนได้รับรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ